ทำไมมันออกด่านนี้วะ ทุกคน ชิป เกมเดี๋ยวนี้มันใส่ quest มายากขึ้นว่ะเมื่อก่อนมันง่ายกว่านี้เยอะเลยทุกอันอะ เดี๋ยวนี้มันต้องแบบใช้เวลาในการทำ quest เยอะขึ้นอะ มันคือเต็นท์อะไรวะเนี่ย วางดอกไม้ไฟอ่ะ นี่เทล
ทำอะไรมา
ดอกไม้ไฟอีกอันนึงหาไม่เจออ่ะ ใส่ไปสามแล้วอ่ะ
เอค้อนมันใช้ยังไงนะคุณ
อันนี้คือห้องอ๋อ
ค้อนมันต้องกดทีครับผมแล้วก็เลือกว่าใครว่าเราจะหม่งอ๋อค้อนนี่เหรอนึกว่าไอ้คาร์ดค้อนก็คือทุบถ้าสมมติกำแพงอย่างเงี้ยครับมันโดนพังใช่ไหมเราก็เดินเข้าไปกด E ได้เลยครับกด E หรือคลิกสักอย่างได้แหละ
สีเขียว
แก๊งเป็นผีเหรอ เฮ้ยหาผู้ไม่เจอ ไปแอบไว้ไหนวะ แต่เริ่มเลยเหรอ กำลังโดนไล่ครับ อ้าว
That was a close one.
แม่งเอ้ยเสียตังค์ซื้อยาเลย
ฮิปโปโปเตมัส
โอเค
ขาหมูเลย
ผมเกือบตาย ใครจะกินผมเมื่อคืน
ไม่มี
ใช่สองคนนี้
นี่ไม่หิวนี่ไม่หิวนี่ไม่หิวเฮ้ยไม่เป็นใครก็จะเป็นสองตาติด
โอเค เจมาแจมไงใครล่ะ
บีอ่ะเจไง
เจตายไปแล้วไง แจกไปแล้ว
ใครทำคุเป็นบ้างอะมันขาดอันหนึ่งอะใส่ไม่เจอว่ะ
ไอ้ปูสีเขียวใช่ไหมพี่
นี่ไอ้ผู้ตรงเนี้ยเนี่ย
ผมพยายามออก เจอปู
อันนี้มันคือเต็นท์อะไร
มันเป็นไอ้นี่เหมือนแบบมันประมาณว่าใบอะว่าในนี้มีโลอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่านไม่ออก
แปลไม่เป็น
พี่บีบริสุทธิ์
ฮะ อะไรอ่ะ เอ้ามันเข้าไปไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อ้าวกำ ในเต็นท์นี้มีเอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยเรารอดเรารอด
ไปก่อนเลยนะเจไปก่อนเลยนะ
โทษทีว่าผมเป็นคนดี
เมื่อกี้นางเข้าไปสองเต็นท์สองคนใช่ไหม
ไหนผมขอสแกนหน่อยดิว่าคุณมีอะไรในมือบ้าง
มันมี เป็นคนสุดสองคนก็คือเนี่ยแจ็คอะปอด รอดแน่นอนเป็นแจ็คกับนัทแจ็คกับนัท
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
นี่คุณ
ใครหายไป
ไม่รู้
I do not like this.
กูจี้แกงมันดูแปลกๆป่ะ กูว่าใช่ กูว่าใช่ น้ำ
ว่า
พี่เชื่อน้ำ
พี่ไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ
พี่เชื่อน้ำ
พี่ไม่บริสุทธิ์ใจเมื่อกี้พี่
เดี๋ยว ไม่รู้มันทำอะไรได้
ไม่รู้ก็บอกว่าเต็นท์เมื่อกี้มันใบ้แล้วบอกเต็นท์ทำไม
ไม่คือพี่รู้ตอนที่ออกมาแล้วเอางี้ฟังพี่ก่อน
ก็ผมจะ
เอางี้ตอนนี้นะสำหรับพี่สำหรับใครยังไงไม่รู้แต่สำหรับพี่ตอนนี้พี่ว่าน้ำเป็นคน แล้วพี่ว่าแก๊งแปลกๆทำไม
แปลก
น้ำก็ต้องเป็นคน
ผมแปลก
อยู่ในเต็นท์กับผม
ผมทำเฟสอย่างเดียวเลยพี่
พี่บีมจะมาเนียนหรือเปล่าพี่มีอะไรภูมิด้วยตัวเองว่าพี่เป็นคนดี
มี
เอ้ยโอ้โห
เมื่อกี้ผมวิ่งทำ quest
โดนเลย
ห้องช้างเมื่อกี้
พี่
ตอนพี่ถาม
เอางี้
ต้องมาสิวะ
พี่สามารถเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
ผมว่า
อ๋อเราเข้าใจแล้ว
โอเค
ต้องบท
น้ำเชื่อพี่ยังทีเนี้ย
อาเชื่อก็ได้
โอเค
ทำไมเขารู้กันสองคนน่ะ
เขาเรียกว่าคนเคยมีประสบการณ์
คนเคยมีประสบการณ์
มาละ
เนี่ยพี่กำลังจะโดนโหวตอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่จังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครยิงวะ
คนฟอร์มปืนลั่น
มันลั่น
โหวตแก๊งเลยปะล่ะ
ผมว่าแปลก
เฮ้ย เกมยิงอะไร
ตรงนี้หายไปไหนจางหายจาง
งั้นเดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนนะ
เออมีคนหายจริง
เดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนทำ quest อะไรทำ quest ทำ quest อะไร
ทำอะไรบอก
What the heck
This does not look good.
เขาทำอะไรกันวะนะ เฮ้ยผมไม่มี item อะไรเลย อะไร ใครโวยวายอะไรวะ ชิบละต้องโหวตว่ะ ต้องแก้เกมโดยการโหวต
เอ้ยตัวผมไม่ได้อะดิ
กูอายุ30ไอเด็กเหี้ย
ตัวผมไม่ได้อะดิผมโจเก่งผมโจเก่ง
เพื่อ
ไหน
ตาย
ตรงนี้ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
มันยิงผมไหมเนี่ยมันยิงผม
เอ้ยเกมจะกินผมเมื่อกี้
มึงอย่ามึงยิงตั้งแต่ก่อน
ตอนนี้เหลือกี่คน
เกมกิน
มันเหลือกี่คนแล้วตอนเนี้ย
5 คนถ้าเหลือถ้าใครตายอีกหนึ่งคือนี่คือเจอแทบแพ้อะ
อุ้ยกูตายเพื่อ
High risk high return
เอาล่ะมันเหลือ
พี่บีมหรือเปล่าพี่บีมเชื่อได้เปล่า
พี่บอกแล้วพี่เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น พี่มีความสามารถในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
แปลกๆอะพี่
ไม่ใช่
สีอะไรพี่สีอะไรพี่สีอะไรสีอะไรตอนแรก
สีฟ้า
เฮ้ยสีฟ้าสีอะไรสีอะไร
หมายถึงอะไรสีอะไร
สีอะไรสีอะไร
ฮะอะไรนะถามอะไรนะสีอะไร
เฮ้ยแจ็คอยู่ด้วย
I do not like this.
โดนไล่อยู่ครับ ใครคืนล่าง กุชชี่แกงชัว กุชชี่แกงชัว มีผีตัวเดียวอ่ะ ตอนนี้มีผีตัวเดียว ชิบแล้วโดนไล่อยู่แล้ว โดนยี่โดนไล่โดนไล่ ใครมันไล่พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วพี่มาต่อยผมทำไมเนี่ย
น้ำเลือกดีๆน้ำเลือกดี
ต่อยผมทำไม
ใครคนไหนคนไหนคนไหน
ๆผมโดนไล่อยู่เมื่อคืน
อยู่พี่บีมก็วิ่งมาต่อยผมอ่ะ
ผมโดนไล่ yes
จริง จริงเกินเซนดีเกินนะ
คือไอ้ นั่นเมื่อกี้คือตัวแปรเลยอะเมื่อกี้คือตัวแปร
คือ
แล้วผมเป็นโลกลาง
แล้วคือปกติแก๊งเวลาเล่นเป็นเต๋อมาแก๊งจะนั่งเงียบๆไม่คุยกับใครทำ quest เรื่อยๆเกมนี้แบบโอ้ว้าวว้าวว้าวคือแบบแปลกๆเว้ยเฮ้ย
ผมไม่เนียนหรอพี่
โอ้โหสุดๆเลย
ปกติผมก็คุยแหละแต่ว่าผม
ปกติไม่กรี๊ดไง ปกติแก๊งไม่กรี๊ดไงแต่รอบนี้กรี๊ด
เป็นผีเมื่อกี้
ผมไม่เนียนใช่ไหมผมมีพิรุธ